อุ้ยใครลั่นอ่ะ ทวิตใครร้อนพี่ชาย
ร้อนจัดเลย
ไหวไหวจริงป่ะครับ
วันวันไหวทุกเวทครับพี่บอก
เฮ้ยมึงเอามันดิ
เอามันดีเอามันดี
เล่นวันนี้ครับ
กี่โมงดีครับ
สองทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวคุยเสร็จเลยเล่นเลยครับ
อ่าเอาเอาเวลาที่ทุกวันอะเนาะ ทุกวันอะ
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวสามทุ่มก็ได้ครับสามทุ่มทุกทุกวันครับ
พวกกูซีเข็ดอะ
เฮ้ยรถกูทำสีมาแพงแล้วเว้ย
กูเย็ดป้ามึงจนเสร็จ
โอ้โอ้พี่
เข้าเลยไม้ไม้เข้าไปไม้เข้าไปไม้เข้าไป
มาตู้ยันมือดีหรอ
อะไรกับ
โหลอีแก่มึงไหว
โอ้ยเหี้ย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
โหลชุบเพื่อนอยู่นะโหล
โหลชุบเพื่อนด้วย
โง่เหี้ย
เพื่อนเล่นชุบ
แกงจนถุนขวาสัตว์นิ่มจัด
โง่เหี้ยโง่ไอ้ควายกระจอก
แค่เป็นคนแท้ใจผมเจ็บก็ยังไหว เธออยากจะไปเธอก็ไปดิจีเซว่าฉันชอบคนละไทยเด็กที่เธอทำมันเป็นเด็กที่ไม่โต
วิ่งหาแม่มึงไงกะลี่เหี้ย
ไปไหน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 
เสียงพวกมึงหายเลยควายกระจอกไอ้เหี้ย ไอ้คนกา ไอ้กะหรี่โคตรปีเหี้ยตัวแรกโอ้ยเหี้ยโคตรกระจอกไอ้เหี้ย แตกไม่แตกมึงดูกันไอ้เหี้ยกระจอก
มันเรื่องทั้งหมดมีทั้งหลายดี gonna back okay สิ่งที่เธอ say gonna back okay okay
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไหวป่ะไอ้เหี้ยแก๊ง
โง่
ตาย
สู้ไปให้ตายผมก็แพ้เธอบอกแค่เพื่อนแต่ว่าเธอจะไปเลือกมัน
ไม่กูก็ฉลาดกว่ามึงไงเออ
หวยโดนไหมหนึ่งตั้มมึงไหวปะ
จะหมดไหนจะหมดไหนมึงอะมึงหรือเปล่าไอ้ควาย
ไม่มีคุยเลยสัตว์กูอยาก
เอาเพื่อนมึงเพื่อนมึงด้วยเออเหี้ยโง่จัดเหี้ยไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะกระจอกไอ้เหี้ย
ขยะมา นี่มีอะไร
อะไรโง่ พี่ดอกไอ้เหี้ยโง่ มึงดูศพเพื่อนมึงดูศพเพื่อนมึงนะเออมึงดูศพเพื่อนมึงนะ
เหี้ย
เนี่ยไหนไหนใครหมดไหนใครหมดมึงมาพูดดิ
มาอยู่กับกองขี้พวกมึง
เนี่ยเนี่ยมึงมาถามเพื่อน
มันมันมันบอกเราเตะไม่เป็นใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหมครับ
เออกระจอกไอ้กะหรี่
แค่อยากให้รู้ภายในใจแค่เป็นคนแทงถึงว่าใจผมเจ็บก็ยังไหว เธออยากจะไปเธอก็ไปดิจีเซว่าฉันชอบคนละไทยเด็กที่เธอทำมันเหมือนเด็กที่ไม่โตเลย Trying to prove เธอคงไม่รู้มันคงไม่มากพอเยี่ยมเรวิ่งไป เธอลูกคุณหนู
ไอ้สัตว์กูอยากเสียงกลับไว้ที่
ต้องบ่นคุยไว้เหี้ยสกอร์ศูนย์ไอ้สัตว์ลูกผู้ชายไม่เป็นไรนี่เธอได้ทำซ้ำๆมาตั้งหลายที
อะไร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 
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดมีทั้งหลายดี
แต่มึงตัดยังไงควายโง่
โอเคโอเค
วิ่งหาเพื่อนวิ่งหาเพื่อน
โง่ไอ้เหี้ย
เธอเป็นแค่เพื่อนกันพูดอย่างกับผมไม่ใช่เพื่อนมันสู้ไปให้ตายผมก็แพ้เธอบอกแค่เพื่อนแต่ว่าเธอดันไปเลือกมัน
โอ้ยเหี้ยไม้เหี้ยแพ้มีดกระจอกที่ขวาเป็นไอ้เหี้ยเออ
ปากบอกอีกอย่าง
ไอ้เหี้ยเนี่ยที่โดนกูสวนไอ้เหี้ยโง่เหี้ยเนี่ยตาย
เหี้ยสวยดิสวยสวยดิ
หมายอย่างโง่ตาย
สิ่งที่จดจำฉันเองก็รู้ว่าจะจบไงอีก
เฮ้ยมาเล่นตรงนี้หน่อยมาเล่นตรงนี้หน่อย
วิ่งวิดเพลงมันเพราะความทรงจำที่มันฝังอยู่ในใจฉันจะทำมันยังไงให้มันหลุดพ้นออกไปเธอช่วยบอกฉันทีเธอช่วยบอกฉันทีเธอจะไปก็ชวนไปเลยกลางบายไม่ต้อง say goodbye
โง่ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องลำบากฟูมฟาย
ทำให้ต้องระแวงนอกจากปากของเธอก็ไม่มีไรแดงเธอจะไปไหนก็ไปเธอไม่ต้องสนแค่อยากให้รู้ภายในใจแค่เป็นคนแทงถึงว่าใจผมเจ็บก็ยังไหวเธออยากจะไปเธอก็ไปดิ She said ว่า she ชอบ
โง่พ่อมึงไงควาย
มันเป็นเด็กที่
ดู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 
โง่ไม่ได้ควายโง่กระดาษเลยใหญ่โง่
Living by the hood เธอลูกคุณหนูผมคงไม่ควรครองที่เธอไปกับเขาก็เข้าใจดีผมมันลูกผู้ชายไม่เป็นไร
จุบังจอนอยู่จุบังจอนอยู่
มันก็ควรจะจบแต่ว่าเรื่อง
จุบังจอนแล้วนะจุบังจอนแล้ว
พ่อมึงอ่ะเอากูไม่ตาย
สิ่งที่เธอ say gonna back okay okay
มามาเข้าไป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 
ทางที่เธอเลือกแต่ว่าผมได้มาคนละ
เฮ้ยเอาดึงออก
เธอบอกว่าเธอเป็นแค่เพื่อนกันพูดอย่างกับผมไม่ใช่เพื่อน
เอาลงไปได้ไหม
พ่อมึงไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้เอ๋ย
มายัดดีกลางไฟมายัดเออมีดยัดดีมีดยัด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 เอามีดยัดเปลี่ยน